วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ร้อยรักรวมใจสานสายใย ร้อยใจมากราบครูผู้สร้างคน
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้องก้มกราบครูผู้ให้ชี
ดิฉันนางกฤษณาโกษาแสง ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนวัดหัวนา อายุราชการ สี่สิบ ปี หนึ่ง เดือน ยี่สิบแปด วัน สำหรับข้อคิดในการทำงาน ดิฉันยึดหลักการทำงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ยึดมั่นจรรยาบรรณของการเป็นครู ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ดิฉันขอฝากบทกลอนไว้เป็นข้อคิดในการทำงานให้กับคนรุ่นหลังค่ะ การทำงานจะสำเร็จสมดังหมาย ต้องทุ่มกาย ทุ่มใจไม่หยุดถอย จุดพลังแห่งใจแล้วอย่าคอย มือน้อยๆ รีบวางแผนและจัดการ เอาความเชื่อความศรัทธามาเป็นกรอบ แล้วรีบมอบสิ่งดีๆ ให้ศิษย์หนา แล้วทุกสิ่งจะสำเร็จดังเจตนา เชื่อเถอะว่าความตั้งใจจะเป็นจริง
แทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาคล้องใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต